มาครับวันนี้ เนสกาแฟ Dolce Gusto นะฮะวันนี้เห็นส้มๆงี้ Lungo นะฮะ Lungo นะฮะเข้าไปครับ อันนี้น้ำ4ขีดนะครับ ไป อันนี้ไฟสีแดงที่ขึ้นอยู่นะตอนนี้คือน้ำร้อนพร้อมแล้วนะฮะแล้วก็ผมหมุนไปที่4ขีดเรียบร้อยแล้วหมุนก็อย่างเงี้ยครับหมุน แล้วก็แก้วผมเตรียมเรียบร้อยนั้นก็จัดไปครับ Lungo แก้วแรกครับ เจาะแล้วได้ยินเสียงมาแล้วครับ Lungo ผมฮะ เหมือนเดิมฮะหอม กลิ่นออกมาเห็นควันพวยพุ่งออกมาไหมครับนี่ เช็คกันทุกเช้าครับจมูกยังได้กลิ่นโอเคอยู่นะครับ รอเขาหยดสักครู่ฮะระหว่างนี้ก็ดื่มด่ำและสูดกลิ่นนะครับ โอเค น้ำ4ขีดนะครับประมาณ ได้ประมาณ100มิลลิลิตรนะครับ นะฮะอันนี้ Lungo นะครับ โอเคเช้านี้ผมก็ได้กาแฟแล้ว ดมกัน หอม เข้มข้นจริงๆโอเคครับชอบคลิปกาแฟอย่างนี้ฮะก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตามมาได้ฮะใต้คลิปผมจะมี รีวิว กาแฟแต่ละแบบเอาไว้อยู่นะฮะสามารถเข้าไปดูกันได้ฮะหรือสนใจเครื่องหรือสนใจแคปซูลกาแฟแบบไหนเนี่ยก็คอมเมนต์สอบถามกันใต้คลิปนะครับผมก็มือใหม่หัดดื่มกาแฟแคปซูลนะครับจะได้แชร์แลกเปลี่ยนกันว่าเจอแคปซูลที่ไหนบ้างโอเคครับสวัสดีครับ